พี่น้อง ครั้งแรกที่เพิ่นได้มาเห็นประเทศไทย เพิ่นสิรู้สึกจั่งใดเนาะ สำบายดีน้อง
สบายดี สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้อ้ายสิถามโตเด้อมื้อนี้ ครั้งแรกอีหลีบ่ที่มาเห็นเมืองไทย
แม่น ครั้งแรกที่มา
สวัสดีครับ สบายดี FC ทุกคนทุกท่านครับผม อยู่กับบ่าวเต้ยพล Channel เนาะ มื้อนี้เต้ยพลมีเรื่องราวมานำเสนอพี่น้อง มีหนุ่มลาวมาแต่ สปป.ลาว พี่น้อง บ่าวเต้ยพลสิมาถามความรู้สึกของเพิ่นเด้ เพิ่นเพิ่งเข้ามาไทยบ่ฮอด 2 อาทิตย์ซ้ำนะทุกคน เป็นแรงงานลาวนำเข้า MOU พี่น้อง ครั้งแรกที่เพิ่นได้มาเห็นประเทศไทย เพิ่นสิรู้สึกจั่งใดเนาะ สำบายดีน้อง
สบายดี สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้อ้ายสิถามโตเด้อมื้อนี้ ครั้งแรกอีหลีบ่ที่มาเห็นเมืองไทย
แม่น ครั้งแรกที่มาเมืองไทย
ปัจจุบันนี้อายุเท่าใดแล้ว
ปัจจุบันอายุ 22 ปี แม่น
22 ปีแล้ว แล้วก็หากะเพิ่งมาทำงาน
แม่น หากะเพิ่งมาปีนี้
บ่เคยข้ามมาไทยจักเทื่อ
บ่เคยมาจักเทื่อ บ่ เคยมาเทื่อเดียว
ครั้งแรกเลย
แม่น ครั้งแรกเลย
มาเห็นประเทศไทยแล้วรู้สึกจั่งใด ถามแหน่
รู้สึกดีใจ รู้สึกตกใจ ประเทศเขาใหญ่หลาย
บ่ มันเป็นหยัง มันแตกต่างจากบ้านเฮาหลายบ่
แม่น แตกต่างจากบ้านเฮา มีตึกอาคารใหญ่สูงหลาย
คือน้องนี่เป็นคนทางเมืองใดนะ
เป็นคนทางจำปาสัก แม่น
จำปาสัก จำปาสักปากเซเฮานี่บ่
แม่น แถวจำปาสัก
และเมืองปากเซเฮาเจริญบ่
เจริญ เมืองปากเซเจริญ แต่ว่าเฮามาเห็นประเทศไทย ก็เจริญเนาะ ประเทศไทยเจริญหลาย
บ่ เว้าง่ายๆ เทียบกันบ่ติดเนาะ คนละเรื่องเลย น้องเคยไปเวียงจันทน์บ่
แม่น เคยไปเวียง
และในเวียงนี่ตึกสูงๆ ใหญ่ๆ นี่มีบ่ คืออยู่ทางประเทศไทยนี่มีหลายบ่
มี แต่ว่าทางประเทศไทยจะใหญ่กว่านะ สูงกว่า แม่น บ่สูงส่ำนี้
สูงกว่าบ่ บ้านเฮานี่บ่สูงส่ำนี้ คือมีคนลาวเฮาบางคนก็ว่า ตึกอยู่เวียงจันทน์นี่ 27 28 ชั้นเด้ เขาตอนนั้นเขาออกมาตอนเขาเฮ็ดตึกเขามาอวดเด้ และน้องมาในฐานะที่น้องมาเห็นประเทศไทยครั้งแรกนี่ ประเทศไทยตึกก็สูงหลายเนาะ เคยเห็นคนไทยอวดตึกบ่
แม่น คนไทยหยัง บ่
<laughs> คนไทยอวดตึก ว่า โอ้ย บ้านข้อยนี่ตึกหลายจั่งซั้นซี้ เคยเห็นคลิปเพิ่นบ่
บ่ บ่เคยเห็น
คืออ้ายเห็นน่ะ คนลาวบ้านเฮาเขาอวดตึกแต่ก่อนน่ะ ตอนเขาเฮ็ดตึกใหม่ๆ หั้นนะเนาะ บัดนี้อ้ายสิถามอีหลีเด้น้อง ในความคิด ในความจินตนาการของน้องนี่ แบบว่า เฮาเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ เห็นแต่ในหนังเนาะ คิดบ่ว่าประเทศไทยสิใหญ่สิอลังการส่ำนี้
โอ้ บ่คิดเนาะ แต่ว่ามาเห็นกับตาก็ใหญ่กว้างขวางอีหลีเนาะ แม่น
ใหญ่กว้างขวางอีหลี ถนนหนทางนี่ก็ดีแม่นบ่ หาขุมมีบ่
บ่มีขุมเลยเนาะ
บัดนี้อยากหาทางดินแดงย่างมีบ่แถวนี้ บ่มีทางดินแดงอีก เฮ็ดจั่งใด๋สิได้เตะฝุ่นบัดนี้
บ่มีเลย บ่มี บ่ได้เตะฝุ่นเนาะ
บัดยามอยากคิดฮอดบ้านเด้ บ่อยากเตะฝุ่นเนาะ ย่างเตะฝุ่นเนาะ มันบ่มีทางแดง เฮ็ดจั่งใด๋ซั่นเฮา ອົດເອົາເນາະ ອົດເອົາ ອົດເອົາ ດຽວເມືອຈັ່ງເມືອເຕະຝຸ່ນບ້ານເຮົາ.
ແມ່ນເນາະ.
ແລ້ວບັດນີ້ນ້ອງໄດ້ເຫັນລົດໄຟໃນປະເທດໄທນີ້ມີຈັກສາຍ ຮູ້ຈັກຫຼືຍັງ?
ຍັງບໍ່ທັນຮູ້ຈັກ.
ທີ່ນ້ອງໄປທຳງານແຕ່ລະມື້ນ້ອງອາດຈະຜ່ານນະ ລົດໄຟທີ່ລອຍຢູ່ເທິງອາກາດ ທີ່ເສັ້ນທາງນ້ອງໄປທຳງານນີ້ ເຂົາເອີ້ນ Airport Rail Link.
ໂອ້.
Airport ແລ້ວກະໂຕລຸ່ມນີ້ກໍລົດໄຟດີເຊວລາງເດ້.
ໂອ້.
ຄົນລະຢ່າງກັນເດ້. ແລ້ວກໍມີ BTS ພ້ອມເດ້ນ້ອງ ລົດໄຟນະ BTS ມີລົດໃຕ້ດິນນີ້ນະ. ເຄີຍນັ່ງຫຼືຍັງ ຫຼືວ່າຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກ?
ຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກ ຍັງບໍ່ເຄີຍນັ່ງ.
ຈັກມື້ໄປນັ່ງບໍ່ເຮົາ? ອ້າຍຊິພາໄປນັ່ງ ອ້າຍຊິຈ່າຍເງິນໃຫ້ພ້ອມນະ.
ໄດ້ ໄດ້.
ແບບວ່າມຸດລົງດິນພຸ້ນໃດ໋ ແລ້ວກໍໂປໂລຂຶ້ນຢູ່ໃສກໍບໍ່ຮູ້ໂລດໃດ໋.
ໂອ້ ອັນນີ້ຍັງບໍ່ເຄີຍຂີ່ເນາະ.
ມັນມີອີ່ຫຼີໄດ໋ປະເທດໄທເດ້. ແຕກຕ່າງຫຼາຍໄດ໋ຈາກບ້ານເຮົາເນາະ. ບໍ່ວ່າຊິເປັນ ອ້າຍຢາກພາເຈົ້າໄປເບິ່ງແຖວວັດພະແກ້ວ ແຖວແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ. ໂອ້ຍ ນັກທ່ອງທ່ຽວຂີ່ເຮືອເຕັມນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງຄວາມງາມຂອງກຸງເທບ. ເຈົ້າໄປເຫັນແລ້ວເຈົ້າແຮ່ງຊິອອນຊອນຄວາມຈະເລີນບ້ານເພິ່ນ. ກໍຄືວຽງຈັນນ້ອງກໍເຄີຍໄປຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍ ເຄີຍ.
ເຄີຍໄປບໍ່? ໄປເຮັດງານຫຼືໄປຫຍັງ?
ໄປຮຽນ.
ໄປຮຽນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຈັກປີໄປຢູ່ພຸ້ນ?
ໄປຢູ່ປະມານ 5-6 ເດືອນ.
5-6 ເດືອນ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍ
ດຽວ ລົງມາ. ດຽວອ້າຍຂໍຖາມແດ່ ນ້ອງໄປຮຽນອີ່ຫຍັງ?
ໄປຮຽນນີ້ ໄປຮຽນພາສາເກົາຫຼີ.
ພາສາເກົາຫຼີ. ຮຽນຊິໄປໃສ ຄວາມຄິດວ່າ?
ປະມານວ່າເສັງໄປເຮັດວຽກຢູ່ເກົາຫຼີ ສອບ ໄປເຮັດວຽກເກົາຫຼີ.
ສອບ ເສຍເງິນໄປເທົ່າໃດ?
ອັນນີ້ຕາມເປີດເທີມເຂົາກໍເສຍປະມານລ້ານປາຍ.
ລ້ານປາຍ.
ແມ່ນ ເທີມໜຶ່ງປະມານ.
ເອົາ ແລ້ວເຮັດຈັ່ງໃດຄືບໍ່ໄດ້ໄປເກົາຫຼີ ຄືເຫັນມານັ່ງຢູ່ປະເທດໄທບາດນີ້?
ອັນນີ້ກໍມາເຮັດວຽກຖ້າ.
ເຮັດວຽກຖ້າ.
ແມ່ນ.
ມາເຮັດວຽກຢູ່ພີ້ຖ້າ.
ແມ່ນ.
ສອບຫຼືຍັງ ທາງຜູ້ຕິດຫຼືຍັງ?
ອັນນີ້ສອບ.
ສອບແລ້ວ ຖ້າເພິ່ນລຽກຕົວ. ໂອ້ ຊິໄປເກົາຫຼີ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຄວາມຝັນເນາະ. ສະແດງວ່າມາຢູ່ເມືອງໄທນີ້ມາຫາປະສົບການຕິຊັ້ນນີ້?
ແມ່ນ ມາຫາປະສົບການ ມາຫາ ຄວາມຮູ້ນຳ.
ໂອ້ ມາຫາຄວາມຮູ້ນຳ ແລະເປັນຄັ້ງແລກນຳທີ່ໄດ້ເຂົ້າມາ.
ແມ່ນ ເປັນຄັ້ງແລກ ເປັນປີແລກທີ່ເຂົ້າມາໄທ.
ໂອ້ ເນາະ ມາເຫັນຄວາມຈະເລີນນີ້ຫຍັງກໍແບບວ່າແຕກຕ່າງ ບໍ່ຄືບ້ານເຮົາ.
ແມ່ນ ຈະເລີນຫຼາຍເນາະ.
ແລະສິ່ງໃດທີ່ນ້ອງມັກເປັນພິເສດບໍ່ ນ້ອງເຂົ້າມາ?
ມັກເປັນພິເສດກໍຄືກົດລະບຽບເນາະ. ກົດລະບຽບຈະລາຈອນ.
ມັນເປັນແນວໃດຢູ່ພີ້ ເຂົາຂີ່ລົດເປັນລະບຽບບໍ່?
ແມ່ນເນາະ.
ເອົາ ບ້ານເຮົາມັນເປັນແນວໃດ ໃບຂັບຂີ່ຊື້ເອົາບໍ່ຊັ້ນນະ?
ບ້ານເຮົາກໍເປັນລະບຽບຄືກັນເນາະ ແຕ່ວ່າມານີ້ ລະບຽບຫຼາຍ.
ມັນຍັງ ມັນຍັງມົ້ວຢູ່.
ແມ່ນເນາະ ກໍຍັງມົ້ວແດ່. ຫຼືວ່າ ແລ້ວກໍຄືກັນເນາະ ແຕ່ວ່າທາງນີ້ກໍຈະເລີນຫຼາຍ.
ກໍຄືປະເທດໄທເນາະ ຖ້າເຈົ້າຂີ່ລົດຝ່າໄຟແດງເພິ່ນກໍມີກ້ອງເດ້. ນ້ອງສັງເກດບໍ່ ກ້ອງນຳຖະໜົນຫົນທາງນີ້ຫຼາຍບໍ່? ມື້ອື່ນນ້ອງໄປສັງເກດເບິ່ງເດີ ໄປຈຸດໃດກໍມີແຕ່ກ້ອງວົງຈອນເດ້ນ້ອງ. ເຮັດຫຍັງຜິດບໍ່ໄດ້ເດ້ນ້ອງ ຊິໄປລັກ ຊິໄປຂະໂມຍຫຍັງຂອງເພິ່ນນີ້ ຢ່າຄິດວ່າເພິ່ນບໍ່ເຫັນເດ້. ເພິ່ນດູ 24 ຊົ່ວໂມງນະ ເຫັນເຈົ້າເບິດເດ້. ເຈົ້າເບິ່ງຕາມເສົາໄຟຟ້າເດີນ້ອງ ກ້ອງວົງຈອນເຕັມເບິດເດ້ ວ່າປະເທດໄທເດ້.
ໂອ້.
ບ້ານເຮົານີ້ຫາກ້ອງວົງຈອນນີ້ຫາຍາກແທ້ວ່າ ເພື່ອຊິເຫັນໂຕໜຶ່ງນີ້. ອັນນີ້ຍ່າງບໍ່ພໍຮອດ 100 ເມັດກໍເຫັນເທົ່າໃດໂຕໄດ້ປະເທດໄທ. ຂະໜາດໃນຕຶກຈະຢູ່ນີ້ກໍມີບໍ່ກ້ອງວົງຈອນ ເຫັນແລ້ວຍັງ?
ມີຄືກັນ.
ນັ້ນລະ ນີ້ແຫຼະຄືແບບວ່າເຂົາເອີ້ນວ່າຕາທິບ ຕາເທວະດາເດ້ນ້ອງ. ຄຸຍກັນມາຕັ້ງນານນະ ອ້າຍຖາມຊື່ເຈົ້າຍັງ?
ຍັງ.
ຊື່ຫຍັງລະໂຕ?
ຊື່ນົນ.
ຊື່ນົນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ອາຍຸ 22 ປີ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ງມາເມືອງໄທເປັນຄັ້ງແລກ ແມ່ນອີ່ຫຼີບໍ່ ແມ່ນຕົວະບໍ່?
ເພິ່ງເຄີຍມາປີນີ້ເນາະ.
ເພິ່ງເຄີຍມາເລີຍ.
ແມ່ນ.
ອຸບອກອຸບົນກໍບໍ່ເຄີຍຂ້າມມາບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍ ແຕ່ວ່າພວມຜ່ານມາ ຕອນຂຶ້ນມາ.
ຕອນຂຶ້ນມາເລີຍ.
ແມ່ນ.
ເປັນຈັ່ງໃດຖະໜົນຫົນທາງຢູ່ອຸບົນນີ້ໃຫຍ່ບໍ່ຕອນເຈົ້າເຂົ້າມາ?
ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ ກວ້າງຂວາງ ຈະເລີນ ແມ່ນ.
ກວ້າງບໍ່? ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງເລີຍ. ເອົາ ແລ້ວບ້ານເຮົາ ຖະໜົນບ້ານເຮົາບໍ່ດີຄືປະເທດໄທບໍ່ຊັ້ນ?
ດີຄືກັນ ແຕ່ວ່າມາຮອດພີ້ກໍຈະເລີນກວ້າງຂວາງຫຼາຍ.
ໂອ້ ເວົ້າງ່າຍໆ ມັນຈັກເລນທີ່ນ້ອງເຫັນຕອນເຂົ້າມາ ຈັກເລນຄິດວ່າ?
ປະມານວ່າຂ້າງໜຶ່ງກໍສາມເລນ ຫົກເລນບໍ?
ຫົກເລນ ໄປສາມມາສາມເລີຍ.
ໜ້າຈະປະມານ.
ໂອ້ ບ້ານເຮົາເດ້ເປັນຈັ່ງໃດຊະ ຈັກເລນບ້ານເຮົາ?
ບ້ານເຮົາກໍປະມານ ທີ່ເຫັນກໍສາມ ສອງ.
ສອງເລນ ທາງເສັ້ນດຽວແລ່ນສວນກັນ. ເຈົ້າສັງເກດເບິ່ງຖະໜົນປະເທດໄທນ້ອງເອີຍ ເຂົາຕີເສັ້ນຈະລາຈອນ ເຈົ້າເບິ່ງເດີ ເຂົາເຮັດຄັກອີ່ຫຼີໃດ໋ ບ້ານເພິ່ນໃດ໋ ຊ່ອງຈະລາຈອນນີ້ຊັດເຈນຂະໜາດໃດເນາະ. ແຕ່ວ່າບ້ານເຮົາກະບາງເທື່ອກະບໍ່ມີເສັ້ນຈະລາຈອນ ກະວັດດວງເອົາຫັ້ນແຫຼະ ຂັບລົດກະ ເຂົາເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດ ເອົາສັນຊາດຕະຍານຂັບ ແບບວ່າຄວາມເກັ່ງສະເພາະໂຕຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າບ້ານເພິ່ນຄືເຈົ້າເຫັນ ເຈົ້າວ່າມີກົດມີລະບຽບກັນແນ່ນອນແຫຼະ ປະເທດທີ່ເຂົາຈະເລີນແລ້ວ ທີ່ເຂົາພັດທະນາແລ້ວ ທຸກຢ່າງເຂົາກໍຕ້ອງພັດທະນາເບິດເນາະ. ໃນຄວາມຄິດຂອງນ້ອງນີ້ ປະເທດໄທຈະເລີນບໍ່?
ຈະເລີນເນາະ.
ຈະເລີນບໍ່? ສຸດໆບໍ່?
ແມ່ນ ຈະເລີນຫຼາຍ.
ແຕ່ວ່າຄົນໄທເພິ່ນວ່າປະເທດເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ຈະເລີນເດ້. ເພິ່ນວ່າປະເທດເພິ່ນນະກຳລັງແຄ່ພັດທະນາ.
ໂອ້.
ຄົນໄທຊິເວົ້າຈັ່ງຊີ້ຕະຫຼອດວ່າ ເນຍ ຄືອ້າຍເປັນຄົນໄປຖ່າຍຄລິບເນາະ ໂອ້ຍ ໝ່ອງນີ້ຄືຈະເລີນແທ້ ໝ່ອງນີ້ຄືງາມແທ້ ຕຶກຄືສູງແທ້ ເຂົາຊິຄອມເມັນບອກເດ້ ເພິ່ນຊິຄອມເມັນບອກເນາະ ຂໍໂທດໃຊ້ຄຳວ່າເຂົາເນາະ ເພິ່ນຊິຄອມເມັນບອກວ່າ ເອີຍ ຍັງໄມ່ຈະເລີນນະເຕ້ຍພົນ ແຄ່ກຳລັງພັດທະນາ ເປັນປະເທດທີ່ກຳລັງພັດທະນາ. ແຕ່ໃນຄວາມຮູ້ສຶກຂອງເຮົາເປັນຄົນລາວທີ່ມາເຫັນກໍຄືວ່າຈະເລີນເນາະ ລົດລອຍຟ້າກໍມີ ລົດໃຕ້ດິນກໍມີ.
ແມ່ນ.
ມັນ ຄິດໄດ້ຈັ່ງໃດ ແບບວ່າເຂົາເຮັດມຸດດິນລົງໄປນະ ເພິ່ນເຮັດມຸດດິນລົງໄປ ເພິ່ນເຮັດໄດ້ຈັ່ງໃດ ງົງບໍ່ເຈົ້າວ່າ? ມຸດຢູ່ພື້ນດິນພຸ້ນນະ ເຮັດໄດ້ຈັ່ງຄືຫາຍໃຈໄດ້ຫັ້ນນະ. ອ້າຍກໍນັ່ງຫຼາຍເທື່ອແລ້ວໃດ໋ ອ້າຍກໍຍັງງົງ ແຕ່ຄູ່ມື້ນີ້ກໍຍັງຄິດບໍ່ອອກຢູ່ ເພິ່ນຄືເຮັດໄດ້ຫັ້ນນະເນາະ. ດຽວຈັກມື້ອ້າຍຊິພາເຈົ້າໄປຂີ່.
ໂດຍ.
ກໍຄືຄວາມຮູ້ສຶກວ່າປະເທດໄທຈະເລີນແລ້ວ ພັດທະນາແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ສຸດໆແລ້ວ.
ສຸດ
ເນາະ. ຄັນວ່າຊິວ່າປຽບທຽບບ້ານເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເນາະນ້ອງເນາະ ກໍຊິວ່າອັນນັ້ນກັນອີກເນາະ. ເວົ້າງ່າຍໆຊະ ທີ່ເຮົາເຄີຍຢູ່ມາ ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນແບບນີ້.
ແມ່ນ.
ເນາະ. ແຕ່ວ່າຄົນໄທເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ຍັງໄມ່ເຈະເລີນ ແຄ່ກຳລັງພັດທະນາເສີຍໆ ປະເທດໄທອະ.
ແມ່ນ.
ກະອ້າຍກະຢາກບອກນ້ອງວ່າ ມາຢູ່ປະເທດໄທເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ກະຕັ້ງໃຈທຳງານເນາະ ຢ່າໄປເຮັດສິ່ງທີ່ແນວບໍ່ດີເດີນ້ອງເດີ. ມາຢູ່ບ້ານເພິ່ນກະເກັບເງິນເກັບຄຳ ແລ້ວກະຢູ່ໃນກອບໃນລະບຽບໃນກົດໝາຍນ້ອງ ຢ່າສ້າງຄວາມເດືອດຮ້ອນລຳຄານໃຫ້ເພິ່ນເດ້. ຖ້າເພິ່ນບໍ່ຮັກບໍ່ແພງເຮົາ ເພິ່ນໄລ່ເຮົາໜີນີ້ ມັນຊິເໝັນເນົ່າກັນເບິດເດ້. ຊິວ່າປາຕົວດຽວເນົ່າທັງຂ້ອງ ເຂົາວ່າແຮງງານລາວທຳອີກແລ້ວ ເຂົາຊິວ່າ ຄືແຮງງານເພື່ອນບ້ານບໍ່ໄດ້ເດ້ນ້ອງ. ອ້າຍກໍຢາກຝາກໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ. ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະນ້ອງ. ນ້ອງຊື່ຫຍັງນະ ລືມແລ້ວ.
ຊື່ນົນ.
ຊື່ນົນເນາະ ນ້ອງນົນ ອາຍຸ 22 ປີ.
ໃຊ່.
ຈາກ ສປປ ລາວ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດທີ່ໄດ້ເຂົ້າມາປະເທດໄທ. ສະບາຍດີນ້ອງ.
ສະບາຍດີ.
ສະຫວັດດີຄັບ.